การก่อเตาทำอาหารไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าฟืนไม่แห้งไฟก็ไม่ยอมติดเสียที ผมต้องนอนพังพาบลงกับพื้น แล้วใช้ปากเป่าลมโหมไฟในเตา ลมจากปากไม่แรงพอก็เลยใช้ฝาหม้อพัด บางครั้งลมพัดผิดทางก็ต้องหรี่เตา ไม่เช่นนั้นขี้เถ้าจะปลิวเข้าตาตัวเองจนน้ำตาไหล หลายครั้งที่กว่าไฟจะติด ผมก็ถูกเขม่าวควันรมเสียดำปี๋ไปหมดทั้งตัว พอลุกขึ้นมาน้องๆก็หัวเราะชอบอกชอบใจกันใหญ่ ต่างวิ่งเข้ามารุมล้อมร้องล้อเลียนผมเสียงดังว่า ดากี้ ดากี้ ไอ้นิโกตัวดำปิ๊ดปี๋ เตานี้มีไว้สำหรับหุงข้าว อีกเตาหนึ่งมีไว้สำหรับต้มน้ำให้คนในบ้านอาบ ผมต้องอาศัยเวลาช่วงที่ข้าวยังไม่สุก วิ่งด่วนจี๋ไปตักน้ำที่บ่อหลังมาต้ม ถังน้ำของเราก็ใบเล็กนิดเดียว ผมต้องวิ่งไปกลับไปกลับอยู่หลายหน กว่าจะได้น้ำพออาบกัน เมื่อน้ำเดือดแล้ว ผมต้องช่วยอาบน้ำให้น้องๆก่อน มือเท้าต้องว่องไว ฟ้าจะมืดแล้ว เดี๋ยวยังต้องออกไปขอทานอีก พออาบน้ำเสร็จ ผมลองเปิดฝาหม้อข้าวดู หืม ข้าวยังไม่ทันสุก ยังมีเวลาเหลือพอซักผ้าได้อีกสักสองสามตัว พอกำลังจะเริ่มขยี้ผ้าเท่านั้น น้องชายสองคนก็ก่อคดีวิวาทกันขึ้น ผมต้องรีบเข้าไปห้ามศึกทันที และเป็นอะไรไม่รู้ จู่ๆน้องสาวคนเล็กก็ร้องไห้ขึ้นมาอีก เอาละเอาละ พอแล้วเงียบ เอ๊ะ กลิ่นอะไรน่ะ ข้าวไหม้แล้วอาจิน เสียงพ่อตะโกน ตายแล้ว ข้าวไหม้จริงๆด้วย เย็นนี้จะต้องกินข้าวตังกันแน่เลย ผัดผักอีกสักอย่างแล้วกัน มีดหั่นผักที่บ้านเราเก่าคร่ำคร่า จนสนิมกินตั้งนานแล้ว แม้แต่จะหั่นผักก็แทบหั่นไม่เข้าอยู่แล้ว ต้องออกแรงอีกนิด ฮึด โอ๊ย เจ็บจัง หั่นโดนนิ้วตัวเองเข้าแล้วไหมล่ะ เลือดไหลออกมาเปื้อนผักจนแดงเถือก แต่คนในบ้านจะต้องอดข้าวเพราะนิ้วผมเจ็บก็คงเป็นไปไม่ได้ ต้องหาเศษผ้ามาพันนิ้ว แล้วใช้หนังยางรัดสองสามรอบเอาไว้ให้แน่น แล้วค่อยหั่นผักต่อ ผมต้องทำงานซักผ้าหุงข้าวด้วยมือเดียวติดต่อกันอยู่หลายวัน มือขวาทำงานไป มือซ้ายก็เจ็บเสียวแปลบขึ้นมาเป็นระยะระยะ แต่ถึงจะร้องไห้ก็คงไม่มีประโยชน์ เพราะอย่างไรงานก็ต้องทำอยู่ดี เพราะว่าไม่มีเงิน เราจึงต้องกินข้าวต้มกันแทบทุกมื้อ บางครั้งเราแทบจะไม่มีข้าวสารกรอกหม้อเลยด้วยซ้ำ เวลาต้มข้าวแต่ละทีต้องเติมน้ำแล้วเติมน้ำอีก จนเป็นข้าวต้มสมชื่อจริงๆ บางครั้งหาเม็ดข้าวในหม้อก็แทบจะไม่เจอ ต้มสักกี่ครั้งจะได้แต่น้ำข้าวเท่านั้น ซดเข้าไปสักกี่ชามก็ยังไม่หายหิว คิดแล้วว่าอยากจะร้องไห้ แต่ก็ร้องไม่ออกจริงๆ ไชโป๊ปลาเค็มนับเป็นกับข้าวชั้นยอดแล้วสำหรับเรา จะทอดปลาเค็มสักชิ้นก็ยังเสียดาย ต้องเอามาหั่นแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ ตีใส่ไข่ พอเจียวเสร็จแล้วจึงแบ่งออกเป็นสิบกว่าส่วนให้ทุกคนได้กินกันคนละชิ้น แม้จะเป็นเพียงชิ้นเล็กๆ แต่กลิ่นและรสของมันก็เด็ดพอที่จะทำให้คิดถึงแล้วน้ำลายสอขึ้นมาเลยทีเดียว ผมจึงต้องลงมือเท้าเป็นระวิงอยู่อย่างนี้ทุกวัน มีครั้งหนึ่งผมรีบไปโรงเรียนจนลืมไปว่ากำลังต้มน้ำตั้งไว้ที่เตา ที่บ้านไม่มีใครสังเกตเห็น น้ำเดือดไปจนกาแห้งสนิทแล้วระเบิดขึ้น แน่นอนครับ ผมทำเรื่องอันตรายใหญ่หลวงเสียขนาดนี้ ผมต้องถูกลงโทษเป็นธรรมดา คืนนั้นพ่อสั่งให้ผมคุกเข่าอยู่นอกห้องจนฟ้าสาง ห้ามเข้าไปนอนในห้องเด็ดขาด นั่นก็เป็นเนื้อหาในตอนที่ สามสิบห้า มือเท้าเป็นระวิงจากหนังสือลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ